ยินดีต้อนรับกลับสู่ Drive Zone วันนี้เราจะพาคุณมาชมรถ เอส ยู วี ขนาดกระทัดรัดที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ Honda เอช อาร์ วี สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุด Honda ได้ปรับโฉมรุ่นนี้ครั้งใหญ่ทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยีประสิทธิภาพการขับขี่และความคุ้มค่าโดยรวม เอช อาร์ วี ขึ้นชื่อเรื่องความใช้งานได้จริงความทนทานและความประหยัดอยู่แล้วแต่เวอร์ชันปี สองพันยี่สิบห้า นี้ได้ยกระดับไปอีกขั้นด้วยการผสมผสานดีไซน์พรีเมียมเข้ากับความอเนกประสงค์ได้อย่างลงตัวมาดูกันว่า เอช อาร์ วี รุ่นใหม่นี้มีอะไรน่าสนใจบ้างตั้งแต่ภายนอกภายในไปจนถึงสมรรถนะการขับขี่ และราคากันเลย เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Honda เอช อาร์ วี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเส้นสายการออกแบบที่ดูโตขึ้นสปอร์ตขึ้นและหรูหราขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจนด้านหน้ารถถูกออกแบบใหม่หมดให้ความรู้สึกมั่นใจและแข็งแกร่งมากขึ้นด้วยกระจังหน้าทรงรังผึ้งขนาดใหญ่และไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวดีไซน์ใหม่ที่เชื่อมต่อไปถึงซุ้มล้อด้านข้างอย่างลงตัวตัวรถมีขนาดกว้างและยาวขึ้นเล็กน้อยทำให้มีท่าทางที่มั่นคงและดูสง่างามบนท้องถนนทีมออกแบบของ Honda ได้รับแรงบันดาลใจจาก เอส ยู วี รุ่นพี่อย่าง Control V และ แซด อาร์ วี เพื่อให้ เอช อาร์ วี รุ่นใหม่นี้ดูหรูหราและมีความเป็นสากลมากขึ้น มองจากด้านข้างเส้นสายของตัวถังถูกออกแบบให้โค้งไหลลื่นไปจนถึงด้านท้ายสะท้อนความรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวแม้ในเวลาที่รถจอดนิ่งอยู่ซุ้มล้อที่ขยายออกให้ความรู้สึกแข็งแกร่งและสปอร์ตโดยเฉพาะเมื่อจับคู่กับล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วที่ลงตัวพอดีกับตัวรถหลังคาทรงลาดช่วยเพิ่มความโฉบเฉี่ยวแบบคูเป้แต่ยังคงพื้นที่ศีรษะด้านหลังไว้อย่างยอดเยี่ยมวิศวกรของ Honda ให้ความสำคัญกับความสบายของผู้โดยสารอย่างแท้จริงด้านท้ายรถติดตั้งไฟท้ายเลดทรงเรียวยาวที่เชื่อมต่อกันด้วยแถบสีดำทำให้รถดูกว้างและมั่นคงขึ้นกันชนท้ายดีไซน์ หใหม่เพิ่มความดุดันและสไตล์แบบ เอส ยู วี เต็มตัว โดยรวมแล้ว Honda เอช อาร์ วี สองพันยี่สิบห้า มีบุคลิกที่หรูหราและทันสมัยยิ่งกว่าเดิมมันไม่ได้พยายามดูดุดันจนเกินไปแต่มีความสปอร์ตและความเรียบหรูในสัดส่วนที่พอดีเหมาะทั้งกับกลุ่มคนรุ่นใหม่และครอบครัวขนาดเล็กอีกทั้งยังมีให้เลือกหลายสีใหม่สุดพิเศษเช่น Urban Grey Pearl และ Nordic Forest Pearl ที่ช่วยเพิ่มความพรีเมียมให้กับภาพลักษณ์ของรถได้อย่างลงตัว ตอนนี้เรามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างซึ่งบอกได้เลยว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นน่าประทับใจไม่แพ้ภายนอกเลยภายในของ Honda เอช อาร์ วี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นผลงานระดับ Masterclass ของความเรียบง่ายการใช้งานที่ลงตัวและดีไซน์ที่ทันสมัย Honda ให้ความสำคัญกับการออกแบบห้องโดยสารที่เน้นผู้ขับขี่เป็นศูนย์กลางให้ความรู้สึกโปร่งโล่งและสะดวกสบายการจัดวางภายในเรียบหรูใช้วัสดุคุณภาพสูงทั่วทั้งห้องโดยสารไม่ว่าจะเป็นพื้นผิวแบบ soft touch การตกแต่งด้วยโลหะเงาและเบาะหนังพรีเมียมที่ช่วยยกระดับความหรูหราให้กับรถอย่างแท้จริงแผงหน้าปัดออ แกบตามแนวคิด Simplicity and Something ของ Honda ที่เน้นเส้นสายเรียบง่ายการควบคุมที่ใช้งานง่ายและทัศนวิสัยที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ขับ ตรงกลางคอนโซลจะพบกับหน้าจอสัมผัส Infotainment ขนาด เก้า นิ้วรุ่นใหม่ที่รองรับ Wireless Apple CarPlay และ Android Auto ตัวหน้าจอมีการตอบสนองที่รวดเร็วใช้งานง่าย และให้ภาพคมชัดด้านล่างจะเป็นปุ่มหมุนควบคุมระบบปรับอากาศแบบแมนนวลซึ่ง Honda เลือกเก็บไว้เพื่อความสะดวกในการใช้งานของผู้ขับขี่ส่วนมาตรวัดด้านหน้าคนขับเป็นหน้าจอดิจิทัลขนาด เจ็ด นิ้วที่สามารถปรับแต่งแสดงข้อมูลสำคัญต่างๆ ได้เช่นอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเส้นทางนำทางหรือการแจ้งเตือนด้านความปลอดภัย ตำแหน่งเบาะนั่งได้รับการออกแบบให้สบายมีทัศนวิสัยรอบคันที่ยอดเยี่ยม และให้การรองรับที่ดีแม้ขับทางไกลส่วนเบาะหลังนั้นกว้างขวางเกินคาดสำหรับรถ เอส ยู วี ขนาดคอมแพคมีพื้นที่ช่วงขาและเหนือศีรษะมากขึ้นจากการขยายฐานล้อฮอนด้ายังคงสร้างความประทับใจด้วยระบบ Magic Seat ในบางตลาดที่สามารถพับราบหรือยกขึ้นได้หลากหลายรูปแบบเพื่อรองรับการบรรทุกของในสถานการณ์ต่างๆ พื้นที่เก็บสัมภาระถือว่าดีที่สุดคันหนึ่งในคลาส และเมื่อพับเบาะหลังลงจะได้พื้นราบและพื้นที่กว้างขวางเหมาะสำหรับใส่กระเป๋าเดินทางอุปกรณ์แคมปิ้งงอหรือแม้แต่จักรยานหนึ่งคันเลยทีเดียว ในด้านสมรรถนะการขับขี่ Honda เอช อาร์-วี สองพันยี่สิบห้า ให้ความรู้สึกมั่นใจและนุ่มนวลยิ่งขึ้นกว่ารุ่นก่อน โดยจะมีเครื่องยนต์แตกต่างกันตามตลาดที่วางจำหน่ายในอเมริกาเหนือมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สี่สูบ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แรงม้า และแรงบิด หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์ฟุตแม้ตัวเลขจะไม่โดดเด่นที่สุดในคลาส แต่เครื่องยนต์ให้การตอบสนองที่นุ่มนวลและสมดุลดีเยี่ยมจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที รุ่นใหม่ที่ปรับจูนให้เร่งได้เป็นธรรมชาติและลดเสียงรบกวนขณะขับทางไกล ในตลาดอื่น ๆ เช่นยุโรปและเอเชีย เอช อาร์-วี จะมาพร้อมระบบไฮบริด Honda e:HEV ซึ่งเป็นระบบไฮบริดแบบชาร์จตัวเองผสานเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวรุ่นนี้ให้สมรรถนะที่ดีควบคู่กับความประหยัดน้ำมันโดยทำอัตราสิ้นเปลืองได้มากกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่ระบบไฮบริดนี้จะสลับโหมดการทำงานระหว่าง อี วี Mode Hybrid Mode และ Engine Drive Mode โดยอัตโนมัติเพื่อประหยัดพลังงานให้มากที่สุด เมื่ออยู่บนถนน เอช อาร์-วี ให้ความรู้สึกนิ่งมั่นคงและตอบสนองดี Honda ได้ปรับปรุงระบบช่วงล่างและแชสซีใหม่เพื่อให้เข้าโค้งได้มั่นใจขึ้นโดยไม่เสียความนุ่มนวลเมื่อผ่านถนนขรุขระพวงมาลัยมีน้ำหนักพอดีและให้ความรู้สึกแม่นยำทำให้ขับในเมืองหรือบนทางหลวงได้อย่างมั่นใจอีกทั้งยังมีการเก็บเสียงที่ดีขึ้นและการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ทำให้ห้องโดยสารเงียบสงบแม้ใช้ความเร็วสูงเพิ่มความรู้สึกหรูหราขณะขับขี่ ในด้านความปลอดภัย เอช อาร์-วี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเทคโนโลยี Honda Sensing รุ่นล่าสุดประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise